วันนี้วันคล้ายวันเกิดของพี่รุนนะครับนะฮะ ดาบตำรวจอรุณอินทร์ช่วย ตำรวจดาราที่หล่อที่สุดนะครับอย่าลืมติดตามด้วยนะครับจากบทจ่าธง ปางเสน่หานะครับวันนี้เค้กของพี่รุนเราก็ไม่มีอะไรนอกจากขนุนหนุนหนุนหนุน ที่เป็นขนุนเพราะว่าจะได้รับแรงสนับสนุนเกื้อหนุนจากเพื่อนพ้องน้องพี่ และผู้หลักผู้ใหญ่ที่พี่รุนนับถือ โดยเฉพาะเด็กสองตัวนี้ มันจะเป่าอย่างเดียว อ่ะ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday อ่ะ เดี๋ยวไอ้ไอ้ถือให้พี่เอกเอาไว้พอได้แล้วกันนะพี่ใหญ่ถือว่าพี่ใหญ่ครับ
ที่ขออวยพร นะครับในวันวันเกิดของ พี่รุนนะครับคือนะครับ เดินฉลองรอบสองก็คือ ติดนายตำรวจนะครับ
ว้า
ผมขอให้ สามข้อนะครับขอให้แข็งให้ยาวและให้ใหญ่ฮะ ขอให้แข็งแรง อายุยืนที่อายุยืนยาว และมีสุขภาพที่แข็งแรง นะครับ
เอาเอาเอาเตรียมเป่าลูกมาเตรียมเป่าเลย Happy birthday to you เออร้อยจัดส่งตัวนี้ เออ